เขามองไม่เห็นผมอ่ะเมื่อกี้ ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอโอ้โหผมดาวทำไมเขาวิ่งไวจังอ่ะ ตึ๊บ อุ้ยผมได้เป็นฆาตกร เขาไม่น่าไปไหนไกลเอ้ยตรงนี้มี puzzle โอเค โอเคโดนสองโดนสอง โอ้โหนี่เป็นไงเป็นไง อ้าวคุณทำเสียงเหรอหรืออะไรก็กราบสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับช่อง GreenStrikeX นะครับผมชื่ออะไรผมชื่อแม็กนะครับวันนี้อยู่กับ Flashlight Tag นะครับผม เป็นแบบ แนวเหมือน Survive the Killer เนาะแต่นี้จะเป็นไฟฉายแทนนะครับผม อะไรประมาณนี้แนวเพลน่าจะเหมือนกันผมว่า มาดูกันว่าผมจะได้เป็นคนซ่อนหรือเป็น ฆาตกร โอเคผมได้เป็นผู้ซ่อนนะครับโอ้โหโอกาสที่ผมจะได้เป็นเอ่อ ฆาตกรก็คือสองนะครับ อันนี้คือผมต้อง ซ่อนใช่ไหม กด F เอ้ยกด C เพื่อหมอบ กด Control เพื่อวิ่ง โอเคฆาตกรออกมาแล้ว โอ้ยเขาโดนเร็วมากเขาเขาโดนเร็วกันมาก ถ้าหัวใจผมเต้นเร็วแสดงว่าเขาอยู่ใกล้ๆใช่ไหม โอเคใช่ โอเค เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนก่อนนะแล้วผมไปช่วยด้านล่าง โอ้เพลงเขาแบบ สุดยอดมากอะ เขามองไม่เห็นผมอ่ะเมื่อกี้ <laughs> ผมเนียนเฉยผมเนียนเฉย โอเคหนี คนที่เล่นเป็นไฟฉายเนี่ยเขาน่าจะเป็นเอ่อ first person นะครับเพราะว่า เขามองไม่เห็นรอบข้างอะครับ น่าจะใช่นะถ้าผม คิดแบบนั้นนะผมว่าใช่ เราแค่ซ่อนเฉยๆไม่ได้ด้วยนะครับเราต้องทำ puzzle ด้วยนะ ดูเหมือนว่าเราต้องทำพัซโซ puzzle ด้วยนะครับผม เราแบบเฉยๆไม่ได้แบบรอเวลาไม่ได้เหมือน Survive นะครับ หา puzzle ทำ เปิดไม่ได้ ห้องนี้เปิดได้ ใครก็ได้ช่วยเพื่อนผมที หรือว่าเราสามารถซ่อนแล้วเอาชีวิตรอดได้ อ๋อมันสามารถซ่อนแล้วเอาชีวิตรอดได้เพราะว่า ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งคือ มันน่าจะมีแบตเตอรี่นะครับเพราะเขาบอกว่าถ้าแบตเตอรี่เขาหมดเนี่ยเราสามารถชนะได้ใช่ไหม เฮ้ยผมต้องไปช่วยเพื่อนปะ เราจะปล่อยเพื่อนตัวอย่างนี้ไม่ได้ ผมต้องลงบันไดอ่ะ แต่หัวใจมันเต้นเร็วมาก เอ้า เอาชนะ เอาชนะเฉยเลย มาเจอกันเกมที่สองนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้เป็น ฆาตกรหรือคนซ่อน โอเค <laughs> ผมเป็นคนซ่อนนะ มี สามเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะได้เป็นฆาตกรนะครับ คือเราต้องเอาชีวิตรอด รอเวลาให้ไฟฉายของฆาตกรหมดนะครับเราถึงชนะ เกมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ เหมือน Survive the Killer เลย แต่ว่าไม่ต้องรอทางออกนะครับ รอให้เขาหมด หมดไฟ เราก็จะชนะทันทีนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าฆาตกรเนี่ยมันสามารถมองรอบด้านเลยหรือไม่ ถ้าเขามองรอบด้านได้ก็ ดี เพราะว่า <laughs> ฆาตกรเขาจะเล่นง่ายเนาะ อันนี้มันก็รอเวลาเลยนะครับ เขาบอกว่าฆาตกรเนี่ยสามารถเห็นแสงของผมได้นะครับ เฮ้ย เสียงหัวเราะ เพื่อนกดอะไรอะ มีเสียงหัวเราะได้ไง มีคนต้องการความความช่วยเหลือนะ ด้านบน สองคน ถ้ามีบันไดก็ถือว่าดี ผมจะได้ขึ้นไปเนาะ เฮ้ย โอ้โห เกือบโดน ผมเกือบโดน ผม ผมต้องหาบันไดขึ้นไปอะ ผมต้องหาบันไดขึ้นไป เดี๋ยวผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว ผมเจอ โอ้โห ผมดาว ทำไมเขาวิ่งไวจังอะ ช่วยผมด้วยครับ เอือ ทำไมหน้าจอขาวจัง หน้าจอผมขาวโพลน โอเค ผมได้ตุยเป็นที่เรียบร้อย ก็มาเจอกันในเกมที่สามนะครับ มาดูกันว่าเกมที่สามเนี่ย ผมจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่า ตึ๊บ อุ้ย ผมได้เป็นฆาตกร เป็นไปได้ไงครับเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสติดอะ สปีดดี้ เขาไม่น่าไปไหนไกล เอ้ย ตรงนี้มีฟัสเซิล โอเค โอเค โดนสอง โดนสอง โอ้โห นี่เป็นไง เป็นไง เฮ้ย โอเค เฮ้ย คนวะ แสงไฟ เฮ้ย คืออะไรสีฟ้าฟ้า อ้าว คุณทำเสียงเหรอหรืออะไร F เพื่อเปิดประตู ยังไม่มีใครไปช่วยนะครับ โอเค มีคนตัวหนึ่งคน ฆาตกรตัวนี้ค่อนข้างเฉียบคมหรือเปล่า รอเฝ้าเลยนะ เพราะว่ายังไงเขาต้องมาช่วยเพื่อนนะ นี่ไง นี่ไง เอา โดนไปดิ โดนไปดิ นี่ไง โดนไปดิ โดนไปดิ ยังไงเขาต้องมาช่วยเพื่อนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นแบบแคมปิ้งขนาดนั้นนะครับ ผมก็ปล่อยเขาบ้างนะครับ เห็นอะไรแวบๆไหมหรืออะไร ตาฝาดเหรอ อืม อยู่ไหนกันนะ ไหนกันเอ่ย มีอยู่สี่คนนะครับ โอเคเขาปล่อยนะ โอเคผมต้องไล่หาละ เขาปล่อยเพื่อนตุยนะครับ ไม่มีเหรอ ประตูตรงนั้นเปิดได้หรือเปล่า เฮ้ย เปิดได้ เปิดได้ เหมือนมีคนทำเสียงหรือเปล่า เสียงมันอยู่ข้างใน อุ้ยผมจะตุยแล้ว เอ้า ผมตุย <laughs> ฆาตกรอะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไร ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง GreenStrikeX ช่องนี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปโอหน้านะครับ ลาไปก่อนครับ ผมครับ